อะไร
ผมดึงเอาน้ำออกอะแล้วมันก็นู่นมันไม่ได้เชิงบั๊กอะมันจะบั๊กเป็นบั๊กอะ
อ๋อนี่มันในนู้นอ่ะ
มาอุ้ยมี
คุณมาตั้งนี้ดิตั้งนี้ เอา
เดี๋ยว ก็เสร็จโอเคนี่ผมขุดดู มาได้ไหมเนี่ยขุดถ้ำมาทำอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะ
แล้วก็ อันนี้ ช่วย
เอามันหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ
คุณขุดออกเหรอ
ก็คุณขุดนั่นแหละ
ไอตรงที่คุณตรงนั้น
นั่นแหละคุณขุดผมบอกเลยเนี่ย
ไม่ใช่อะไร
ใช่ดูในคลิปก็ได้
นั่นเหรอ อ่ะวางนี่
อ้าว
ขุดเหรอ
ไม่ผม ทำไม
มันผมว่ามันขาดน้ำแน่มัน ต้นไม้ไผ่ทุกต้นนึงก็ต้องขาดน้ำไม่ใช่เหรอ
ไหนตั้งไหม
อย่างเงี้ย ก็วางน้ำทั้งสามอันเลยดิ ผมนอนข้างน้ำก็ไม่ได้หรอกเปียกเปียกตั้งคืนไปได้
ไม่เอา
หน้าเย็นๆอากาศร้อนๆวันนี้
ก็ผมบอกว่าผมไปตั้งข้างน้ำข้าง
ทุกคนโรงเรียนใครก็จะเปิดเพิ่มบ้างครับทุกคนโรงเรียนผมผู้ช่วยนี่ใครคอยบอกผมได้ไหม
โอ้ ย ผมขี้เกียจไปโรงเรียนอ่ะ
คนไม่ต้องขี้เกียจล่ะ
ผมไม่ชอบโรงเรียน
โอ้สกอร์ลิตัน เฮ้ยอุตส่าห์ให้อยู่ฟรีเนี่ยเองมายิงเราเหรอ
ผมไม่ชอบ ทุกคนไม่ชอบโรงเรียนเหมือนผมไหม ใครไม่ชอบ
โรงเรียนเอาสนุก
ใครไม่ชอบกดหนึ่งใครไม่ชอบกดสอง ไม่ชอบนะทุกคน มันไม่หนุกเลย
หนูอุ้ย
ชีวิตประจำวันไม่เป็นคุณจะตีผมทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ตีโอ้ยสกอร์ลิตันโอ้ยโอ้เจ็บ โอ้โอ้โอ้
ไม่ดูสิทุกคนผมวุ่นกับอันนี้แบบวุ่นวายมาก ดูแต่ก็เปิดส
creeper โอ้โหย อะไรวะเนี่ย ซอมบี้น่าสงสารอ่ะ
โอ้ยนี่ก็จี อะไรนักหนา
ซอมบี้ผู้น่าสงสาร
ทุกคนดูเถอะ
อะไรอ่ะ
สงสารเด็กตาดำๆนี่เถอะ
ผมไม่สงสารอ่ะ เพราะคุณน่ะ
โอ้ย
สร้างปัญหาเยอะ
สร้างปัญหาใช่ไหมได้ เออคิปเปอร์
อย่าคุณสร้างความบันไลให้เรานะ
ได้ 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 ได้หมด ได้หมด
โอ้ย
ไปตกมุกได้เลย
ไดมอนด์จริงแต่โดนเดี๋ยวผมว่าโดนดำ น้ำ
เธอ โอ้ my god
มาดิ
คุณทำอะไรเนี่ย
ซอมบี้ก็ซอมบี้
ชีวิตประจำวันผมไม่มีประโยชน์เลย
เอาสวยละ ไปยังไงวะเนี่ย
คุณผมตั้งนะ
โอเคละ นี
คุณมัน่เป็นอะไรไม่รู้อะมันหลุดมันไหลลงไป มันไหลอ่ะมันไหลลงไปอ่ะคุณรู้สึกปะ
เดี๋ยวก่อนสิ เออโอ้ยน้ำแล้วก็มีน้อยอ่ะ
ทำไงดีทุกคนผมอยากได้
อยากได้อะไร อย่าบ่นนั่นสิ
คุณแล้วคุณดูว่าผม เข้าใจนะ ก็เหมือนคุณที่คุณอยากเล่นเกมมันนั่นแหละ
อะไรอะไร
ดูดิ
โอ้ชอบบ่นอ่ะ
ขี้จัวทุกคน
ขี้กลัวไม่ได้กลัวขนาดนั้น อะไรวะเนี่ย
โอเค รู้แล้ว มันเปลืองสลับโอเค
น้ำ อะไรวะเนี่ย
ยังไง
จะสร้างระบบ safety ระเบิด creeper ระเบิดไม่ได้นะ
ขึ้นมา
เอ้ยแรงดึงน้ำก็แรงเกิน เฮ้ยแกไปดิ ขอน้ำมันดึงเนี่ยมันดึงแรงเลย
มาสร้างบ้านเถอะว่า
บ้านอะช่างมัน น้ำมาก่อน
น้ำอะไร
น้ำประปามั้ง
โอ้ น้ำประปาเหรอ โอ้ยรู้สึกคลายเครียดอยากอะไรอะไรคลายเครียดอ่ะ เครียดกับอันนี้ คุณอยากกินเค้กไหม
ไม่มีเราไม่มีน้ำตาล
มี
เราเป็นผงชูรสนะ
โอ้ยเดี๋ยวผมทำให้
น้ำตาลก็ต้องใช้ผงรสแล้ว
โอ้ย
เออเจ๊เด้อผมติดเอ้ยไปยากมากหนืด โอ้ยเราอ้วนเหรอเนี่ยไม่ว่ายน้ำไม่ได้
อ้วน
ใครพูดอะไรไป
อ๋อพี่
อ๋อ โอเคจบเรียบร้อย
ชั่ว โอเคทุกคน ชีวิตประจำวันมันต้องมีข้อผิดพลาดอีกก่อน แต่รู้สึกคราวนี้มันเหมือนหวังอ่ะมันหวังอ่ะ วิเป็นไปได้ อะไรซุปเปอร์อะไร
ซุปเปอร์ไดโนเสาร์
ทำไมรู้สึกประตูบ้านเรามันเจ๊ก้า
โอ๊ยโอ้โหหันไดโนเสาร์มันกัดแรงเลยอ่ะขนาดผมไม่ก่อเหล็กเลยนะเลือดก็เต็มปื๊ดอ่ะ โอ้โหเหล็กจะพังอ่ะ
โอ๊ยมันยังมันดันผิดอีก จะบอกนะผิดทุกอันเลย อันนี้โอเคไปเปลี่ยนใหม่ดีกว่า คัด ผมคัดแล้ว คุณไม่พูดกับท่านผู้ชมของคุณ
ผมกำลัง
เครียดผมขออยู่นิ่งๆก่อน
กำลังคิดว่า คุณนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมเขียนอยู่
นี่กล่องไปเลยวะเนี่ย มีแบบไร้สาระมากเลยแบบมันคืออย่างก็ไม่รู้อะอะไรก็วะเนี่ยคือแบบ ผมเป็นนักสะสมดินเหรอโอ้แบบ ดูคนโอ้ดินเต็มเต็มกล่องเลย ขยะแน่นๆเลย emerald โอ้ยมี emerald อย่างเยอะ เออผมนี่มีนักสะสมเนื้อซอมบี้แล้วเนี่ยสนใจกินซอมบี้ไหม โอ้
อย่าเลย
แซบแซบอ้าย
ไม่อ่ะ โอ้ยอยากปรุงยา
อ๋อแซบแซบ แซบ
โอ้ยอยากปรุงยา
อยากปรุงยาก็ไปปรุงที่อื่นสิ
ผมต้องทำงานของผมก่อนนะ
ใจเย็นนะครับวัยรุ่น เล่นยาไม่ได้นะ
ไม่ใช่คนละยา
<laughs> อ๋อ
มันเป็นลมผมยา คนละ
ทำไมอาวุธผมมันแดงแล้วไม่ใช่ ตกใจอาวุธแดง
คุณผมเหนื่อยจริงเลย
ผู้ MVC ผู้น่าสงสาร
สงสารดีซีเหมือนเดิม
เจ้านั้นได้ มีของล้ำค่าอยู่นี่ สนใจ ทำโครงการ ABC ผลิต คนแรงงาน ABC เปล่า
บอก
<laughs> จับ ABC 2ตัวแล้วก็ใช้มันอย่างหนักอ่ะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ทำงานรายการ ABC นะครับ ผมเป็นคนดี
ปิดปากเลยเจ้ารู้ความลับของข้าแล้ว
ฮะ ว่าไงนะ
ABC เป็นเสียงเข้มอย่างไงนะ ดูเสียงผู้ชายดีกว่าเอ้ย ABC เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยปกติ
ผมเหรอ ผมเหรอ
ไม่ว่าผมพูดถึง ABC เป็น แต่เสียงคนเข้มจังเลย
อ๋อผมเสียงผมไม่ได้ธรรมดาก็เป็นแบบนี้แหละ ก็